สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับคลิปนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของพลังงานในชีวิตประจำวันนะครับที่เราได้รู้ไปแล้วว่าใน คลิปก่อนหน้านี้ที่ พลังงานนะครับรอบๆตัวเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรูปกลับไปกลับมาได้จากพลังงานเสียงเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน จากพลังงานความร้อนกลายเป็นพลังงาน แสง จากพลังงานแสงกลายเป็นพลังงานไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนรูป กลับไปกลับมาได้นะครับเขาเรียกว่าการเปลี่ยนรูปของพลังงานนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาลงลึกในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับ เราจะเห็นว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานเสียงพลังงานแสงพลังงานความร้อนนะครับพลังงานกล ต่างๆมากมายนะครับซึ่งจะมีประโยชน์ ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับโดยการนำเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มาเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้า ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมในส่วนของการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับว่ากว่าที่เราจะใช้ไฟฟ้ากันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีการผลิตพลังงานไฟฟ้าอย่างไรนะครับแล้วก็ พลังงานไฟฟ้าที่เราผลิตได้เนี่ยเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้างในการผลิตพลังงานไฟฟ้าซึ่งทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ มันก็มีวันหมดไปมีวัน ทั้งมีที่ใช้แล้วหมดไปกับหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เช่นเดิมครับ เมื่อเราเรียนจบเรื่องนี้นะครับเรา จะได้ทำอะไรนะครับ เรื่องของพลังงานกับชีวิตนะครับ เดี๋ยวเมื่อเราเรียนจบเรื่องนี้นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับ ช่วยกันออกแบบและกระตุ้นให้ ทุกคนใช้ร่วมกันใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ ชุมชนหรือหมู่บ้านหรือว่าในครอบครัวของเราใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะครับเราจะมีวิธีการนำเสนออย่างไรนะครับเดี๋ยวในตอนท้ายเราจะมาคุยกันนะครับทีนี้กิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นใบงานที่2นะครับเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ เราตั้งคำถามกับเรื่องของการผลิตพลังงานไฟฟ้าว่า ทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้อยู่เนี่ยมีการผลิตขึ้นมาอย่างไรนะครับกระบวนการใช้วิธีการอะไรผลิตขึ้นมาบ้างนะครับเราก็นำมาสู่การตั้งคำถามว่า อาจจะเกี่ยว กับว่าอุปกรณ์หรือการผลิตพลังงานไฟฟ้า อย่างไรทรัพยากรธรรมชาติ นำมาใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าอย่างไรนะครับตั้งคำถามให้สอดคล้องกับชื่อเรื่องนะครับเมื่อตั้งคำถามเสร็จแล้วนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนทดลองพร้อมกับศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ จากแบบเรียนก็ดีนะครับ จากเว็บไซต์นะครับ จากใบความรู้ต่างๆนะครับ เราก็ไปสืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาบันทึกผลได้เลยนะครับ เราก็ตั้งจุดประสงค์เพื่อทดลอง และศึกษาการผลิตพลังงานไฟฟ้าในบ้านเราก็ได้นะครับ มาสู่วัสดุอุปกรณ์นะครับ สิ่งที่คุณครูจะใช้ในวันนี้ก็จะมี ตัวไดนาโมอย่างง่ายนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ ตัวไดนาโมอย่างง่ายนะครับแอมมิเตอร์อย่างง่ายนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ เพิ่มแบบเรียนขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาครับ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ กลับมาย้อนกลับมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือไดนาโมอย่างง่ายนะครับ มันก็จะมีขั้ว สีแดงนะครับ กับขั้วสีดำนะครับ ในไดนาโมตัวนี้นะครับ ก็จะมีขดลวด ทองแดงพันอยู่นะครับ ปลายของขดลวดทองแดงก็จะมาต่อเข้ากับตัว ขั้วทั้งสีแดงและสีดำนะครับ ส่วนสองข้างข้างก็จะมีแม่เหล็กนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไดนาโมนะครับ ซึ่งเราสามารถเห็นได้บ่อยนะครับ จาก รถจักรยานแต่ก่อนจะมีเยอะรถจักรยานก็ดีนะครับ ที่ มันติดอยู่ตรงล้อหน้า แล้วเมื่อเราให้มันเบียดกับล้อ เมื่อมันหมุนมันก็จะทำให้หลอดไฟที่หน้ารถเราสว่างนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอีกไหม ส่วนใหญ่เขาใช้ที่ชาร์จกันหมดแล้วนะครับ ใช้แบตเตอรี่กันหมดแล้วเขาไม่ค่อยใช้ตัวไดนาโมนี้แล้ว แต่ก่อนจะมีเยอะ รถรุ่นเก่าๆจะมีเยอะนะครับ หรือรถญี่ปุ่นก็จะมีเยอะนะครับ และก็ตัวนี้ก็คือตัวไดนาโมอย่างง่ายนะครับ ที่เราจะเอามาทดลองกันในวันนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นตัวจำลองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือแอมมิเตอร์ อย่างง่ายนะครับ อันนี้ไม่ใช่อย่างง่ายแล้ว ถ้าแอมมิเตอร์อย่างง่ายเข็มมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้แอมมิเตอร์ที่วัดค่าได้จริงๆนะครับ จะเห็นว่าแอมมิเตอร์เนี่ยเข็มมันจะชี้อยู่ที่เลข0เราทดลองหมุนทวนเข็มนาฬิกาดูว่าเข็มเนี่ยมันจะกระดิกไปทางไหนนะครับ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาว่ามันจะกระดิกไปทางไหน เริ่มแรกเลยนะครับ วิธีการทดลองในวันนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับแอมมิเตอร์ถ้าเข็มมันกระดิกนะครับ เข็มมันเคลื่อนที่ไปทางด้านใดด้านหนึ่ง แสดงว่า มันมีกระแสไฟฟ้าไหลในวงจร ก็คือมีพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ ถ้าเข็มไม่เคลื่อนไหวนะครับ มันก็จะไม่เกิดพลังงาน ไม่มีพลังงานไฟฟ้าไหลผ่านแอมมิเตอร์นะครับ เราก็ สามารถบอกได้นะครับ บอกได้ทันทีเลยว่า แอมมิเตอร์ตัวนี้มี พลังงานมีกระแสไฟฟ้าไหม นะครับ โดยการต่อนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทดลองครับ วิธีการทำกิจกรรม คุณครูจะมี2ตอนนะครับ สัปดาห์นี้ ตอนที่1นะครับ การผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการต่อไดนาโมนะครับ ต่อไดนาโมอย่างง่าย โดยเอา ขั้วสีแดงต่อขั้วสีแดง เราจะเห็นว่าไดนาโมของเราเนี่ยนะครับ มันจะมี มันจะมี รูไว้เสียบแค่ช่องเดียวนะครับแต่ว่าพอแอมมิเตอร์เนี่ยมีให้เสียบหลายช่องนะครับเพราะฉะนั้น เอาอย่างนี้เราเสียบช่องเล็กก็แล้วกันนะครับเราเสียบช่องที่2มิลลิแอมนะครับ เราเสียบที่ช่อง2มิลลิแอมกับ นะครับขั้วแดงต่อขั้วแดงขั้วดำต่อเข้ากับขั้วดำนะครับ หลังจากนั้นครับ เรา มาคาดการณ์คำตอบกันก่อนนะครับคาดการณ์คำตอบว่าถ้าเราหมุนตัวไดนาโมนะครับ เรามาคาดการณ์คำตอบกันก่อนขออนุญาตยกกล้องมาใกล้ๆนะครับ เรามาคาดการณ์คำตอบกันก่อนถ้าเราหมุนไดนาโมตัวนี้นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น ในข้อที่ 4.2 นะครับก็ให้นักเรียน บันทึกผลลงใน ตารางว่า เราอาจจะบอกว่าเข็มแอมมิเตอร์กระดิกเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือทางขวาก็แล้วแต่นะครับ บันทึกคาดการณ์เป็นการคาดการณ์คำตอบเดาคำตอบได้เลยนะครับ ทีนี้พอข้อที่ 4.3 ก็ทดลองจริงครับทดลองหมุนไดนาโมในทิศทวนเข็มนาฬิกา นะครับแล้วก็บันทึกผลแล้วก็ 4.4 ก็หมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็บันทึกผลนะครับ แล้วก็ข้อที่ 4.5 ให้ทำซ้ำข้อที่ 4.3 กับ 4.4 อีก 2 ครั้งนะครับ แล้วก็บันทึกผลเพราะฉะนั้นเราจะทำการทดลอง 3 ครั้งอันดับแรกคาดการณ์คำตอบกันก่อนนะครับคาดการณ์คำตอบกันก่อน ว่าเราจะได้คำตอบว่าอย่างไรนะครับ เราคาดการณ์คำตอบแล้วเราก็บันทึกผลลงในตารางได้เลยนะครับ นักเรียนคาดการณ์คำตอบ นะครับ ระหว่างนี้นักเรียนคาดการณ์คำตอบนะครับ เมื่อคาดการณ์คำตอบได้แล้วนะครับคราวนี้เราทดลองหมุนอันดับแรกครับ หมุนทวนเข็มก่อนนะครับหมุนทวนเข็ม หมุนทวนเข็มนาฬิกาสังเกตแอมมิเตอร์ อาจจะดูยากสักนิดหนึ่งคุณครูให้ดูแอมมิเตอร์ดีกว่านะครับ เมื่อเราหมุนไดนาโมอย่างง่ายทวนเข็มนาฬิกานะครับเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมครับ เป็นไงเข็มของแอมมิเตอร์เป็นไงครับเคลื่อนที่ไปทางไหน ไปทางไหนครับ ไปทางขวาใช่ไหมครับเราก็บันทึกผลได้เลยครับ แล้วก็หมุนตามเข็มหมุนตามเข็มก็คือหมุนให้ตามเข็มนาฬิกา ไปทางขวานั่นเองหมุนไปทางขวาเกิดอะไรขึ้นครับ เราจะสังเกตว่าเข็มของแอมมิเตอร์เป็นไงครับเคลื่อนที่ไปทางซ้ายถูกไหมครับ เคลื่อนที่ไปทางซ้าย เคลื่อนที่ลงข้างล่างนั่นเองแสดงว่าเข็มของแอมมิเตอร์กระดิกทั้งทวนเข็มทั้งตามเข็มใช่ไหมครับ เราก็ทำการทดลองซ้ำครั้งที่1ได้แล้วต่อไปครั้งที่2หมุน ทวนเข็มอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ เข็มมันเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับพอหมุนตามเข็มนาฬิกา มันขยับเล็กนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสังเกตดีๆในกล้องวิดีโอ นะครับ อาจจะ รวม นะครับ ต่อไปหมุนทวนเข็มอีกรอบหนึ่ง มันขยับน้อยมากนะครับมันขยับน้อยมาก เราทดลองหมุนนะครับ มันหลวมแล้วด้วย มันขยับนิดเดียวนะครับเพราะว่า แรงไม่พอนะครับโอเค เราจะสังเกตว่าเมื่อเราหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับกลับมาดูหน้าคุณครูเมื่อเราหมุน ไดนาโมอย่างง่ายทวนเข็มนาฬิกานะครับเข็มของแอมมิเตอร์ก็จะ เคลื่อนไปทางขวานะครับเมื่อเราหมุนตามเข็มนาฬิกาเข็ม ของแอมมิเตอร์ก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะครับคราวนี้เราก็ไปบันทึกผลในตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ ครั้งที่2อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็นักเรียนก็บันทึกผลได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อไปตอนที่2ครับเมื่อเราทำตอนที่1เสร็จแล้วนะครับตอนที่2นะครับก็คุณครูก็จะให้นักเรียนสืบค้นทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่ จากแบบเรียนใบความรู้เว็บไซต์แล้วก็มาบันทึกผลการสืบค้นลงในใบกิจกรรมนะครับ แล้วก็นำข้อมูลจากการสืบค้นเนี่ยที่สืบค้นได้มาสร้างเป็นแผนผังความคิดให้สวยงามนะครับ แล้วก็นำเสนอการผลิตพลังงานไฟฟ้าและทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ ไปตารางบันทึกผลนะครับ ตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมนะครับ คาดการณ์ก่อนครับเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ที่คุณครูบอกว่าให้คาดการณ์ก่อนว่าหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ครั้งที่1จะสังเกตว่าครั้งที่1มันจะเคลื่อนที่ไปทางไหนครับ พอหมุนทวนเข็มมันจะเคลื่อนที่ไปทาง เข็มของแอมมิเตอร์ก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวาครั้งที่2ก็เช่นเดียวกันแต่ครั้งที่3ไม่เกิดใช่ไหมครับเมื่อกี้พอหมุนตามเข็มนาฬิกาเราคาดการณ์ว่าอย่างไรก็เราก็บันทึกผลไปเลยนะครับครั้งที่1เราจะสังเกตว่ามันเคลื่อนที่ไปทาง ซ้ายนะครับเข็มของแอมมิเตอร์เคลื่อนที่ไปทางซ้ายส่วนครั้งที่2เนี่ยก็เคลื่อนที่ไปทางซ้ายพอครั้งที่3น่าจะ มีการเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับ ที่คุณครูสังเกตได้นะครับเราก็ดูในวิดีโอไปด้วยแล้วกันนะครับว่าครั้งที่3เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ พอหลังจากนั้นครับในตอนที่2นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนสืบค้นนะครับแล้วก็นักเรียนก็บันทึก เช่นทรัพยากรธรรมชาติอะไรอันที่1ทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้างที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าอันที่1สมมตินักเรียนเลือกน้ำน้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทไหนให้ทำเครื่องหมายถูกนะครับทรัพยากรหมุนเวียนหรือทรัพยากรสิ้นเปลืองนะครับนำมาผลิตพลังงานไฟฟ้าโดยการทำไง อธิบายคร่าวๆนะครับพอเข้าใจนะครับว่า เราเอาทรัพยากรน้ำมาผลิตไฟฟ้ายังไงนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับมีทั้งหมด5ทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าให้เราเลือกมาที่จริงมันมีมากกว่านั้นแต่คุณครูให้เลือกมาแค่5ชนิดแค่นั้นเองนะครับพยายามเลือกให้มัน ปะปนกันนะครับทั้งทรัพยากรหมุนเวียนและทรัพยากรสิ้นเปลืองเรามาดูว่าอะไรบ้างที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราและเป็นทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสรุปผลการทำกิจกรรมมีทั้งหมด5นะครับ แล้วก็มาสรุปผลการทำกิจกรรมนะครับ จากการทดลองหมุนไดนาโมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาและทิศทางตามเข็มนาฬิกาและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของแอมมิเตอร์สามารถสรุปผลการทดลองดังนี้ เมื่อทดลองหมุนไดนาโมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาพบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็เมื่อทดลองหมุนไดนาโมในทิศทางตามเข็มนาฬิกาพบว่าเกิดอะไรขึ้นก็เอาจากตารางนะครับสรุปครั้งที่1 2 3มาเขียนตอบได้เลยนะครับดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าการผลิตพลังงานไฟฟ้าโดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าอะไร เมื่อกี้กลับไปดูในวัสดุนะครับว่าเราเรียกว่าอะไรนะครับ โดยการหมุนไดนาโมในทิศทางทวนเข็มและทิศทางตามเข็มนาฬิกาจะทำให้เกิดอะไรขึ้น จะเห็นว่าเข็มกระดิกแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับมีอะไรเกิดขึ้นเราก็บันทึกผลลงไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ตอนที่2นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนทำแผนผังความคิด อธิบาย ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากการบันทึกผลเมื่อกี้นะครับเราก็เอามาสร้างเป็นแผนผังความคิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างใบงานนะครับใบงานที่นี่ก็คือใบงานนะครับเราก็สามารถเปิดจาก Google Drive แล้วก็ลอกลงไปในสมุดหรือจะปริ้นก็ได้นะครับสำหรับคนที่ลอกนะครับก็ตั้งแต่ใบงานที่2นะครับตั้งแต่ใบงานที่2ข้อ1 2 3นะครับข้อ4ไม่ต้องลอกนะครับไปข้อที่5นะครับ ข้อที่5ตอนที่1แล้วก็ตอนที่2นะครับคำสั้นๆ แล้วก็ตอนข้อที่6นะครับสรุปผลนี่ต้องลอกลงไปนะครับต้องเขียนลงไปนะครับแล้วก็สร้างแผนผังความคิดในข้อที่7นะครับ ถ้าใครปริ้นออกมาเนี่ยคุณครูก็จะมีตรงกลางให้คนที่ไม่ปริ้นก็ลอกข้อความนี้แล้วก็ทำรูปร่างได้ตามสนใจเลยครับตามอัธยาศัยเลยนะครับให้สวยงามนะครับระบายสีมาด้วยก็จะดีมากหลังๆไม่ค่อยมีใครระบายสีนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับถ่ายรูปส่งงานทาง Messenger นะครับทางกล่องข้อความในเพจเรียนรู้วิทยาศาสตร์ออนไลน์นะครับ โอเคนี่ก็คือกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะครับที่เราจะต้องมาทำกันนะครับ อาจจะถ้าปริ้นใบงานก็สีหน้านะครับแต่ถ้าเขียนจริงๆก็ไม่น่าจะถึงเพราะว่ามันมากกับเนื้อหาที่บางอย่างที่ใส่เข้าไปเพื่อ ให้ใบงานมันสมบูรณ์เท่านั้นเองนะครับที่มันเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่ปริ้นเนี่ยก็สามารถปริ้นออกมาได้นะครับใครที่เขียนก็ลอกเหมือนที่คุณครูบอกว่าให้ลอกเฉพาะ ข้อ1ข้อ1ข้อ1 2 3 5 6 7เท่านั้นเองนะครับ สั้นๆนะครับโอเคนี่ก็คืองานสัปดาห์นี้คลิปนี้นะครับที่ให้พวกเราได้ทดลองได้ทำกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลาสเรียนออนไลน์ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
Monster Kill.